เอาจ้าก่อนจ้า เอาจ้าก่อนจ้าดีๆเอาจ้าก่อน สวัสดีค่ะ จำได้จำได้บ่นี่ผู้ใด จำได้
เป็นยังไงมัน มันยังมัน โอ้ยกันนึงมันหูดอกมันไปป่าตายไปแต่จะเดือนสี่ห้าเดือน
มันจำบ่ได้ดอก
เดี๋ยว
มารู้ซ้ำ สามสี่เดือน เออประมาณนี้สามสี่เดือน
มันซั่นบักเรียนมันสิถามหาพ่อใหญ่
โอ้ยยิ้มก่อนยิ้มก่อนโอ้หวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้ายังหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อน อีพ่อว่านึกว่าแต่สิบ่ใหญ่นำเขาหั่นน่ะ โทรหาซุมื้อ
มาอยู่กับไผ
ฮะ บ่รู้
เดือนนี่ล่ะเดือนสี่แปดสิฮอดนี่ล่ะ
ยังบาทสองแสนพุ่น
โอ้แต่อย่างว่าแม่กูแจกมัน
ยังสิแต่งก็ไม่โจทย์ติ
ที่เจอก็ได้ยากกับผมนี่เลย ให้ กินน้ำโคก
โอนมาหกร้อย
อืม เอายิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มสวยเออยิ้มสวย
ป๊าด ป้าต่ายคือใจดีแท้ว่ะ
อืม อืม
สิโอนเงินมาให้หลาน
ขอสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทเด้อ แมว โอ้ย ตายโทษนะแตก เราบ่มีไปมั้ง
เอาโอ้ย
กระดาษโทรศัพท์อันนี้ตลอดเลย
แม่นบ่
เออ
อืม มันตัดอันอยู่อย่างมันมันตัดกินทางอยู่
บ่แม่นเบิ่งคุณเพิ่นว่าเขาไปใส่ดิน
ตัดโลนเลยแหมมันเกิด
เอออีพ่อสีดา อืม ผมเสียนจัง อืม ก็เรียนรถ
เป็นไรครับช่างใหญ่
เพราะมันเขาจับไปแล้ว อืม <laughs> จับไปวัดมันก็อยู่ คุณละอืม อืม นี่โอ้แต่คำเรียกคุณ คือได้อยู่ห้องงามแต่ว่า อืมแม่ เว้า เอิ้นเอิ้นเอิ้นพ่อก็บ่เป็นเด้บ่เป็นแต่แม่อันโอ้กับอันนั้นเขาลงมันว่าเอิ้นพ่อได้แม่ อืมมาเถอะ นั่งไม่แค่เสืออืม อือน่ะ อืม ก็จะไปตรวจจังได๋พุ่น